อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะอาริยดาค่ะ
นรบดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะบันซอฟ
วันนี้นะครับก็เป็นการกลับมาอีกครั้งนะครับของกีฬาสี Santichon Games ในปีเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ้าวเอาซอฟไม่รู้เหรอคะว่ามันปี 2022 แล้ว
เหรอครับ และนี่เราห่างหายจากกีฬาสีกันไปกี่ปีครับเนี่ย
เราห่างหายกันไปถึง 2 ปีเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของครูและเพื่อนๆนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสีในปีนี้กันดีกว่าครับ ไปกันเลย
ไปกันเลย
So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I become. Erase myself and let go of what I've done.
ตอนนี้นะคะการแข่งขันกีฬาสี Santichon Games ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ โดยนี่นะคะจะเป็นการแข่งขันแฮนด์บอลระหว่างสีฟ้าและสีเหลืองนะคะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, we will, we will rock you. I say yeah! We will, we will rock you.
น้องรู้สึกยังไงบ้างคะกับ Santichon Games 2022 22 ปี
ผมรู้สึกว่า Santichon Games เป็นการกีฬาสีที่สนุกมาก
แล้วน้องเล่นกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ผมได้เชียร์ในการที่เขาจะแข่งขันกันครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่กีฬาสีกลับมา
รู้สึกสนุกแล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
แล้วชอบอะไรที่สุดในกีฬาสี
ชอบการแข่งเชียร์
ประธานเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับกีฬาสีปีนี้ค่ะ
ก็กีฬาสีปีนี้เป็นปีที่จัดหลังจากไม่ได้จัดมา 2 ปี ปีนี้เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์มากๆ เพราะว่าเราไม่มีการไปมอลามในวันพฤหัส ข้อดีของมันก็คือเราจะสามารถนำเวลาที่จะต้องมากังวลเรื่องพาเลททางมอลามเนี่ยเขาไม่สะดวก เราก็เลยจัดกันที่โรงเรียนเนี่ยถึง 4 วันเต็มๆ แล้วไม่ต้องไปทำพาเลทเราก็สามารถนำเวลาที่เหลือเนี่ยมาลงกับเชียร์เรื่องของขนมเรื่องต่างๆ ได้มากขึ้น
เรานะคะจะมาขอ3คำจากกีฬาสีปีนี้จากพี่ดนันค่ะ
สนุกจนแล้วก็อิ่มครับ
อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับกับกีฬาสีปีนี้
คือมีความรู้สึกว่าพอมาได้สัมผัสบรรยากาศที่ทั้งมต้นมปลายหรือแม้กระทั่งอนุบาลกับประถมเนี่ยได้เล่นร่วมกันได้มีกิจกรรมร่วมกัน เป็นความสุขในการทำงานอย่างหนึ่งใช่ครับ
ขอ3คำสำหรับกีฬาสีปีนี้ค่ะ
อาเทมิสละกันครับจานอยู่สีม่วง
บางมีความรู้สึกยังไงครับกับการกลับมาอีกครั้งของกีฬาสี Santichon หลังจากห่างหายกันไปถึง 2 ปีเลยทีเดียวครับ
มีความสุขมากครับที่ได้เห็นน้องๆ ได้เล่นกีฬา ก็รู้สึกว่าทุกคนทุ่มเทเต็มที่แล้วก็สุดยอดกันมากเลยครับ
Far away. You shoot me down, but I won't fall. I am Titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
ก็จบกันไปแล้วนะครับ
Vlog with Santichon Game 2022 ค่ะ
ไปพบกันใหม่ในปีหน้าครับ อินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ
Cut me down, but it's you who have further to fall. Ghost down and haunted love. Raise your voice.